พาดหัวข่าววันนี้ แจงชัดข่าวลือเรื่องกำหนดวันโอน เงินให้กลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทในวันที่ สิบ ของเดือนกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ วันนี้ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ได้มีการโพสต์ข้อความเผยว่า ตามที่มีข่าวลือเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทจะโอนให้ในวันที่ สิบ ของเดือน พร้อมกับเบี้ยยังชีพหรือเงินอุดหนุนประจำเดือนนั้น ตรวจสอบและพบว่าไม่เป็นความจริง เนื่องจากขณะนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงการคลังกำลังเร่งกำหนดหลักเกณฑ์ให้รายละเอียดครบถ้วนสำหรับผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนกำหนดวันที่ในการโอนชัดเจนต้องรอการสรุปประกาศอย่างชัดเจนให้ทราบไปด้วยกัน แหล่งที่มาของข่าวเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ครับ ขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวออนไลน์หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ